ลืมที่ฉันบอกไปแล้วเหรอ
เขาถ้าพูดอะไรบางอย่างเหรอก่อนที่ฉันจะเกิดใหม่ ว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไร
ตอบฉันมาก่อน
ฉันตอบไปเมื่อคืนแล้ว
ฉันสับสนนิดหน่อยฉันเลยจำไม่ได้บอกฉันอีกครั้งได้ไหม
คืนนี้ไม่ต้องรอฉันนะ
เป็นอะไรของเธอเอาใจยากจริงๆฉันต้องคิดหาวิธีอื่นแล้วเซลีนกลับกันเถอะ
คุณหนู ต่างหูอีกข้างหายไปไหน
ฉันคิดว่าทำหายแล้ว
ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตึงเครียดนะเขายังต้องไปพบพ่อแม่เธอนะ
เขาจะไม่กลับไปกับฉันชาติที่แล้วเขายุ่งมากเขาไม่ได้กลับไปกับแมนดี้
เขาจะไม่กลับไปกับฉัน
คนจะเยาะเย้ยเธอนะไม่มีใครกล้าเยาะเย้ยฉันหรอกเลิกกังวลเรื่องนี้ได้แล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอไปหายาเสน่ห์มาให้ฉันหน่อย
นี่มันยาปลุกแซกนะ
เงียบไปเลย
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้
ฝ่าบาท
แซนดี้จะกลับไปบ้านพ่อแม่ของเธอไปเตรียมของขวัญตามรายการที่ให้ไว้
ท่านครับท่านแค่ส่งของขวัญไปแล้วไม่กลับไปกับเธอเหรอครับเธอจะโกรธไหมครับ
ไปซื้อของขวัญ
ครับ